อุปติสสะ ดูละครไม่สนุกหรือไงอ่ะที่ได้ทำหน้าเฉยเมยไร้ความรู้สึกอย่างเงี้ย
ถามตัวท่านเองก่อนเถอะโกลิตะ หน้าท่านก็ไร้ความรู้สึกเหมือนกันนั่นแหละ
ทั้งคนแสดงและคนดูต่างก็มีอายุไม่เกิน100 ปีเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว เรามัวแต่ดูการละเล่นหาความสุขสำราญไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย ควรจะรีบขวนขวายหาทางหลุดพ้นจากทุกข์ดีกว่า
เราเองก็คิดอย่างนี้เหมือนกัน เอาอย่างนี้นะ เราลองไปฝากตัวเป็นศิษย์ตามสำนักอาจารย์กันไหมล่ะ
ท่านว่าสำนักไหนอาจารย์คนใดถึงจะดีล่ะ
เวลานี้ มีลัทธิต่างๆอยู่มากมาย แต่เราน่าจะเลือกไปเป็นศิษย์ที่สำนักอาจารย์สัญชัยปริพาชก เพราะเป็นสำนักใหญ่ มีคนเคารพนับถือมาก อยู่ในกรุงราชคฤห์แค่นี้เอง
นอกจากเราสองคนแล้วต้องชวนบริวารของพวกเราไปฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยนะ
ตกลง พรุ่งนี้ไปกันเลย เราสองคนศึกษาอยู่กับท่านอาจารย์ จนท่านหมดสิ้นความรู้แล้ว
นั่นสิ ที่สำคัญลัทธิของท่านอาจารย์ก็ไม่ใช่ทางหลุดพ้นอย่างที่ต้องการเลย
ถ้าอย่างนั้นเราต้องแสวงหาอาจารย์คนใหม่สำนักใหม่ต่อไปอีก
เราสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมานานแล้ว เรามาสัญญากันดีกว่า ว่าต่อไปถ้าใครพบทางหลุดพ้นจากทุกข์ก่อนต้องบอกกันให้รู้ด้วยนะ
ตกลง นักบวชผู้นี้ มีกิริยาน่าเลื่อมใส ไม่เหมือนนักบวชอื่นๆที่เคยเห็นมาก่อน เราต้องถือโอกาสนี้เข้าไปจัดอาสนะถวายและปรนนิบัติ รอให้ท่านฉันเสร็จจึงค่อยสอบถามว่าเป็นนักบวชสำนักไหนถ้าจะดี ข้าพเจ้าชื่ออุปติสสะแต่บางทีก็มีคนเรียกว่าสารีบุตร เพราะแม่ของข้าพเจ้าชื่อนางสาลี ข้าพเจ้าขอถามท่านนักบวชสักนิดว่า ท่านบวชอยู่สำนักไหน ใครเป็นอาจารย์ของท่าน และท่านชอบใจธรรมหรือคำสอนของผู้ใด
อาตมามีนามว่าพระอัสสชิ พระพุทธองค์ผู้ออกบวชจากศากยวงศ์ เป็นศาสดาของอาตมา อาตมาเป็นสาวกและชอบใจธรรมของพระพุทธองค์
แล้วพระศาสดาของท่านสอนธรรมอย่างไรบ้าง
อาตมาเพิ่งบวชได้ไม่นานนัก ไม่สามารถแสดงธรรมที่ลึกซึ้งแก่ท่านได้ แต่จะขอกล่าวให้ท่านฟังโดยย่อ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดา ทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น โอ้ อุปติสสะ แค่ท่านนำคำพูดไม่กี่ประโยคมาบอกต่อแก่เรา เราก็เห็นธรรมแล้ว
รีบไปชักชวนท่านอาจารย์สัญชัยไปสำนักพระศาสดาของพระอัสสชิกันเถอะ
พวกเจ้าว่าในโลกนี้มีคนฉลาดหรือคนโง่มากกว่ากัน
คนโง่มากกว่าสิท่านอาจารย์
ถ้าอย่างนั้น คนฉลาดก็จงไปสำนักของพระสมณโคดมนั่นเถอะ เราจะขออยู่ต้อนรับคนโง่ที่สำนักของเรานี่แหละ
ภิกษุทั้งหลาย สองสหายที่กำลังเดินเข้ามานั้น คือคู่อัครสาวกของเรา ผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลสมบูรณ์แล้ว คือผู้เจริญสติรู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆอยู่โดยตลอด เมื่อเห็นการเกิด การดับ ตามธรรมดาของอารมณ์เหล่านั้น ย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายความยึดติด เมื่อคลายความยึดติด จิตก็หลุดพ้น
บรรดาบริวารของสองสหาย เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์จบ ก็บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมด เว้นแต่อุปติสสะกับโกลิตะเท่านั้น ที่ยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ เพราะอัครสาวกทั้งสองมีญาณบารมี และภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ ไม่เชื่ออะไรโดยง่าย จึงไม่สำเร็จได้โดยฉับพลัน
บัดนี้ท่านทั้งสองอยู่ในเพศบรรพชิตแล้ว เราขอบัญญัตินามตามชื่ออันเป็นมงคลของมารดาว่า พระสารีบุตร และ พระโมคคัลลานะ